คลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องอาหารนะครับถึงเรื่องยาบำรุงนะครับที่เพื่อนๆถามเข้ามากันนะครับ ผมจะเอาพื้นฐานเลยนะครับสำหรับมือใหม่เลยนะครับ นี่คือเลี้ยงไก่ออกชนเลยนะครับ ก็ข้าวเปลือกนะครับให้2กระเพาะนะครับ มื้อเช้า ให้ก่อน9 โมงนะครับมื้อเย็น ให้หลังจาก5 โมงครึ่งไปแล้วนะครับ แล้วการให้ข้าวเปลือกนะครับให้ครึ่งชั่วโมงพอนะครับแล้วให้เก็บข้าวออกให้หมดเลยนะครับไก่จะกินเต็มกระเพาะหรือไม่เต็มกระเพาะไม่เป็นไรนะครับให้เก็บข้าวออกเลยนะครับเช่นช่วงเช้านะครับก่อน9 โมงสมมุติเพื่อนๆให้ตอน8 โมงเงี้ย8 โมงครึ่งนะครับให้เพื่อนๆเก็บข้าวออกให้หมดเลยนะครับเก็บข้าวเปลือกออกให้หมดเลยไก่จะกินเต็มกระเพาะหรือไม่เต็มกระเพาะนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเก็บออกเลยนะครับ สำคัญนะครับตรงนี้ผ่านไป 2-3 วันนะครับไก่เพื่อนๆก็จะเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อเขาจะต้องกินข้าวเป็นเวลานะครับเขาจะกินเต็มกระเพาะเลยนะครับ มีผลดียังไงนะครับ1ทำให้ไก่รู้เวลานะครับ2นะครับไก่จะกินข้าวเต็มกระเพาะเลยนะครับเพราะข้าวคืออาหารหลักนะครับที่ทำให้ไก่มีแรงนะครับที่ทำให้ไก่มีกำลังนะครับ3นะครับเราจะรู้ได้เลยนะครับว่าถ้าไก่เราไม่สบายหรือไก่เราผิดปกติเราจะรู้ได้เลยนะครับเราจะรู้ได้ยังไงนะครับ คือไก่ถ้าไม่เป็นอะไรนี่ครับเราให้ข้าว2กระเพาะอย่างเงี้ยเขาจะกินข้าวเต็มกระเพาะเลยครับทั้ง2มื้อนะครับ ถ้าวันไหนนะครับเขาดูเขากินน้อยนะครับแสดงว่าไก่เราอาจจะมีปัญหาแล้วนะครับ เราก็จะรู้ก่อนนะครับแล้วเราก็จะหาวิธีแก้ปัญหาได้ถูกนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ถ้าเราให้กินตอนเช้าเนี่ยก่อนบ่าย 3บ่าย 4นะครับถ้าไก่ที่สมบูรณ์นะครับ ไก่ที่ไม่เป็นอะไรนะครับสมบูรณ์ดีนะครับกระเพาะนี่ครับจะย่อยหมดเลยนะครับกระเพาะจะแห้งเลยนะครับ ก่อนบ่าย 3บ่าย 4เนี่ยครับบ่าย 3 โมงเนี่ยกระเพาะจะย่อยหมดกระเพาะจะแห้งนะครับแสดงว่าไก่เราสมบูรณ์ดี ถ้าเกิดว่า กระเพาะนะครับย่อยไม่หมดนะครับเหลือนะครับแสดงว่าเราก็รู้แล้วว่าไก่เราต้องมีปัญหานะไก่เราอาจจะป่วยหรืออาจจะเป็นอะไรนะครับ แต่กรณีนี้นะครับยกเว้นนะครับคือหลังจากที่เราไปเตะหน้ามานะครับคือไก่บางตัวหลังจากที่เราไปเตะหน้ามาแล้วเขาอาจจะกินน้อยหน่อยนะครับเขาอาจจะกินน้อยลงไม่เป็นไรนะครับในช่วงวัน2วันนั้นเขาอาจจะกินน้อยลงก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นธรรมชาติของเขาแต่บางตัวก็กินปกตินะครับ ส่วนเรื่องยาบำรุงนะครับ ยาบำรุงนะครับ ให้หลังอาหารนะครับหลังอาหารมื้อเช้านะครับ เป็นยาบำรุงนะครับเป็นพวกสมุนไพรนะครับ ก็ มะเขือเทศนะครับให้เท่านี้พอนะครับชิ้นเท่านี้พอนะครับชิ้นเล็กๆชิ้นเดียวพอนะครับมะเขือเทศก็ช่วยเรื่องผิวพรรณนะครับช่วยระบบขับถ่ายนะครับสรรพคุณเยอะนะครับ2ก็ กระชายนะครับกระชายก็ชิ้นขนาดนี้นะครับสัก2ชิ้นนะครับ กระชายนะครับชิ้นขนาดนี้สัก2ชิ้นกระชายนี่สรรพคุณ108,900นะครับถือว่าเป็นโสมของไทยเลยนะครับ กระชายนะครับสรรพคุณเยอะนะเพื่อนๆลองไปหาอ่านดูนะครับ2ชิ้นนะครับกระชายสดนะครับ2ชิ้น อย่างที่3นะครับบอระเพ็ดนะครับ บอระเพ็ดนะครับหั่นชิ้นขนาดนี้นะครับสัก3ชิ้นนะครับ บอระเพ็ดสดไม่ให้นะครับเพราะว่า ผมเคยไปอ่านเจอนะครับยางของบอระเพ็ดเนี่ยจะมีผลเสียต่อตับนะครับยางของมันนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับหั่นเป็นชิ้นขนาดนี้นะครับหั่นไว้เยอะๆเลยนะครับแล้วตากลมไว้สัก2วันนะครับยางเขาก็จะหายแห้งหมดไปเองนะครับก็ให้ได้นะครับบอระเพ็ดก็สรรพคุณเยอะนะครับอย่างที่รู้นะครับช่วยเจริญอาหารนะครับบำรุงสมองนะครับบำรุงอีกหลายอย่างนะครับ สรรพคุณ108,900เหมือนกันให้เพื่อนๆไปหาอ่านดูนะครับ พวกสมุนไพรผมก็จะให้ประมาณนี้นะครับ แต่ไม่ต้องให้เยอะนะครับเพื่อนๆอย่างที่ผมบอกให้เท่านี้พอนะครับข้าวเปลือกนะครับคืออาหารหลักนะครับ ส่วนพวก ยานะที่เป็นยาบำรุงนะครับผมก็จะให้เฮโมวิตนะครับ เฮโมวิตก็รู้กันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆให้บำรุงเลือดนะครับให้หลังอาหารเหมือนกันนะครับ1เม็ดนะครับ ก็ขวดละ60 65 บาทนะครับผมใช้มาตั้งแต่ขวด20 บาทตอนนี้65 บาทนะ แล้วก็ ยานะครับที่ตัวนี้นะครับผมซื้อมาจากตามร้านนี่เป็นยาของไก่ชนนะครับ ผมใช้มานานแล้วตัวนี้คือผมก็ไปเลือกซื้อดูนะครับผมอ่านเจอว่ามันมีพวกวิตามิน A วิตามิน B อะไรพวกนี้นะครับผมก็เลยซื้อมาใช้กระปุกละ50 บาทนะครับ มี100 เม็ดนะครับก็เพื่อนๆก็ลองไปหาดูกันแล้วกันนะครับ เพื่อนๆนะครับที่เล่นไก่ใหม่นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ไม่ต้องไปซื้อของอะไรแพงนะครับ สิ่งที่ผมให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้ คือทั้งหมดนะครับที่ผมใช้จริงๆนะครับ สมัยก่อนนะครับตอนที่ผมยังเลี้ยงไก่ออกตีนะครับผมเดินสายตีนะครับผมก็ให้เท่านี้นะครับจริงๆนะครับเพื่อนๆครับ ข้าวเปลือกนะครับคืออาหารหลักนะครับ ไก่จะแข็งแรงไก่จะมีกำลังหรือไม่มีกำลังนะครับอยู่ที่การออกกำลังกายนะครับเยอะและอยู่ที่ระยะเวลานะครับการเตะเป้าเตะนวมการเตะหน้านะครับ แล้วก็อยู่ที่สายพันธุ์ด้วยนะครับอย่างที่เพื่อนๆหลายคนก็น่าจะรู้ คลิปนี้ผมขอพูดนานหน่อยแล้วกันนะครับ เรื่องอาหารนะครับก็ข้าวเปลือกนะครับเป็นอาหารหลักพวกสมุนไพรนะครับผมก็ให้เท่านี้นะครับอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆให้หลังอาหารนะครับ แล้วก็ ถ้าหลังจากที่ไก่เราไปเตะหน้ามานะครับหลังจากไก่เราไปเตะหน้ามาเนี่ยร่างกายเขาก็จะใช้พลังงานไปเยอะใช่ไหมครับ ผมจะเสริมด้วยตัวนี้นะครับสัก3วันนะครับหลังจากเราเตะหน้ามาแล้วแต่ไก่เราอ้วนเราผอมนะครับ แล้วแต่ว่าร่างกายไก่เราเป็นยังไงนะครับหลังจากไก่เราไปเตะหน้ามานะครับ ให้เพื่อนๆเลือกเอานะครับ เป็นเนื้อก็ได้นะครับเนื้อต้มนะครับชิ้นขนาดนี้นะครับ3ชิ้นนะครับ ให้ 2-3 วันนะครับหลังอาหาร ไม่ต้องให้ทุกวันนะครับให้ทุกวันอ้วนนะครับ 2-3 วันก็พอนะเพื่อไปซ่อมแซมนะครับ ส่วนที่เขาสึกหรอแล้วเขาก็ได้ใช้งานออกไปนะครับก็จะทำให้ไก่ฟื้นตัวไวนะครับร่างกายเขาจะซ่อมแซมตัวเองไวนะครับ แล้วก็ ให้เป็นเนื้อก็ได้นะครับ3ชิ้นถ้าไม่ให้เป็นเนื้อก็เป็นไข่ต้มนะครับ ไข่ต้มแบ่งเป็น4นะครับแล้วให้1ชิ้นนะครับให้ประมาณ 2-3 วันนะครับหลังจากที่เขาไปเตะหน้ามานะครับ ให้หลังอาหารนะครับให้พร้อมกับพวกสมุนไพรที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับแคลเซียมนะครับ เพราะร่างกายไก่นะครับตอนที่เราไปซ้อมมาเนี่ยเขาโดนเตะนะครับร่างคือ เขาโดนเตะเนี่ยหน้าเขาก็เจ็บนะครับกระดูกข้างในเขาเจ็บไปถึงกระดูกข้างในนะครับร่างกายต้องการแคลเซียมนะครับเพื่อไปซ่อมแซมนะครับทำให้กระดูกเขาหนาขึ้นนะครับ คือหลังจากเขาเตะหน้ามาแล้วในช่วง 2-3 วันเนี่ยเป็นช่วงที่เขารักษาแล้วเขาก็เริ่มซ่อมแซมตัวเขาเองนะครับ ร่างกายต้องการแคลเซียมนะครับจะทำให้กระดูกนะครับตรงที่เขาโดนตีนั่นนะครับแคลเซียมเนี่ยจะไปเสริมสร้างให้กระดูกแข็งแรงช่วง 2-3 วันนั้นนะครับเป็นช่วงที่ร่างกายต้องการนะครับ แล้วก็ ผมไม่ได้ให้ตลอดนะครับพวกนี้ผมให้หลังซ้อมหลังปล้ำนะครับเพราะว่าไก่จะอ้วนเกินไปนะครับ ถ้าเราให้ทุกวันนะครับไก่จะอ้วนเกินไปนะ อย่างที่ผมบอกนะครับข้าวเปลือกนะครับ2กระเพาะนะครับแล้วพวกสมุนไพรต่างๆที่ผมบอกไปนะครับอย่างสมุนไพรนะครับถ้าวันไหนไม่มี มะเขือเทศนะครับจะเปลี่ยนเป็นแตงบ้างก็ได้นะครับแตงก็ 2-3 ชิ้นนะครับ หน้าร้อนนะครับก็เพิ่มเป็นแตง 2-3 ชิ้นก็ได้นะครับชิ้นเล็กๆนะครับไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าพวกนี้เป็นวิตามินนะครับ กินเข้าไปเนี่ย ร่างกายของไก่นะครับจะดูดซึมไปแค่ที่ใช้ได้นะครับที่เหลือเขาก็จะทิ้งออกมาหมดนะครับและการที่เราให้เยอะเกินไปไปขวางกระเพาะนะครับผมเห็นเพื่อนๆบางคนนะครับ ให้มะเขือเทศครึ่งลูกอย่างเงี้ยให้ลูกนึงอย่างเงี้ยนะ กล้วยนะครับให้ลูกนึงอย่างเงี้ยให้ครึ่งลูกอย่างเงี้ย พวกนี้มันเป็นวิตามินนะมันไม่ใช่เป็นพลังงานนะครับข้าวนะครับเป็นอาหารหลักนะครับที่ไก่ต้องกินนะครับ ส่วนเรื่องกล้วยนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้กล้วยน้ำว้านะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูช่วงไหนนะครับไก่เพื่อนๆขี้แข็งๆอะ ช่วงเย็นนะครับหลังอาหารเย็นเพื่อนๆก็ให้กล้วยน้ำว้าได้นะครับ 2-3 ชิ้นนะครับพอนะครับ 2-3 ชิ้นเท่านี้นะครับไม่ใช่ให้เป็นครึ่งลูกนะครับไม่ใช่นะครับ ข้าวคืออาหารหลักนะครับ แล้วก็ มีเท่านี้นะครับมีเท่านี้จริงๆนะครับ สมัยที่ผมเลี้ยงไก่ออกตีผมก็ให้เท่านี้จริงๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับผมอยากให้เน้นอาหารนะครับให้เท่านี้นะครับแล้วเน้นนะครับในเรื่องออกกำลังกายนะครับเตะหน้าเตะเป้านะครับ แล้วดูสภาพไก่ให้ออกนะครับ เพียงเพื่อนๆให้เท่านี้นะครับแล้วทำตามในคลิปนะครับที่ผมบอกนะครับคลิปการเลี้ยงนะครับ ไก่เพื่อนๆสามารถออกไปตี ออกไปสู้กับเขาได้อย่างสบายเลยนะครับ สำคัญนะครับดูสภาพไก่ให้ออกนะครับแล้วไก่นะครับอย่าไปเลี้ยงให้อ้วนเกินนะครับ ไก่อย่าเลี้ยงให้อ้วนเกินนะครับ สมัยก่อนคลิปนี้ผมขอพูดยาวหน่อยแล้วกันนะครับสมัยก่อนนะครับไก่เนี่ย เราต้องเลี้ยงให้อ้วนนะครับเลี้ยงให้อ้วนเลยเพราะว่าไก่ตี12ยกตี8ยกเนี่ยเขาใช้พลังงานเยอะนะครับ ถ้าตีไปถึงยก7ยก8แล้วเนี่ยไก่นะครับบางตัวจับอย่างนี้นะครับเหลือเท่านี้เลยนะครับ ถ้ายิ่งตัวที่เสียเลือดมากๆนี่ลงไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าเขาใช้พลังงานเยอะนะครับไก่เมื่อก่อนตีกันหลายยกนะครับจะต้องเลี้ยงให้อ้วนนะครับ แต่สมัยนี้นะครับไก่ตีกัน4ยกนะครับ6ยกไม่จำเป็นต้องเลี้ยงให้อ้วนนะครับ ถ้าเราเลี้ยงอ้วนนะครับเวลาไปเปรียบนะครับเราก็ตีผิดไซส์ด้วยนะครับ ไก่จะต้องเลี้ยงให้อยู่ประมาณนี้นะครับ อย่าเลี้ยงให้อ้วนเกินนะครับเวลาเปรียบนะครับเราก็จะต้องไปตีผิดไซส์เขาด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆนึกถึงนักมวยนะครับ ให้เพื่อนๆนึกถึงนักมวยนะครับ ให้หุ่นประมาณนักมวยอย่างนั้นแหละครับ เพราะไก่เดี๋ยวนี้ตี4ยก6ยกนะครับเราต้องตีก่อนนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องแบกพลังงานแบกกล้ามเนื้อเข้าไปนะครับเพราะมันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้ว แล้วก็ มันจะง่ายด้วยครับง่ายด้วยเวลาเพื่อนๆเปรียบเวลาอะไรหลายๆอย่างนะครับมันจะง่าย ก็ คลิปนี้นะครับก็มีเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนเดี๋ยวก่อนนะครับ ไก่นะครับจะมีกำลังหรือไม่มีกำลังนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ พวกนี้นะครับเป็นยาบำรุงร่างกายเฉยๆนะไม่ได้ทำให้ไก่มีกำลังนะครับไก่จะมีกำลังหรือไม่มีกำลังนะครับอยู่ที่ข้าวเปลือกนะครับข้าวเปลือกคือพลังงานนะครับ และการออกกำลังกายนะครับ เหมือนคนเรานะครับ จะให้เราไปเตะบอลเลยนะจะให้เราไปวิ่ง45นาทีเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เราต้องใช้เวลานะครับ2เดือนนะครับ3เดือนนะครับเหมือนกันนะครับไก่นะครับเตะหน้าเตะเป้านะครับตามที่ผมบอกนะครับ แล้วใช้เวลานะครับ ก็ ไก่ก็จะออกตีได้เองนะครับการทนทานนะครับไก่ทนนี่อยู่ที่สายพันธุ์นะครับกับอยู่ที่การเตะหน้านะครับ ถ้าเราเตะหน้าบ่อยนะครับถึง 4-5 ครั้งปุ๊บไก่เราจะทนขึ้นเองนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับผมก็มีเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองดูนะครับครับผม